รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านแห่ทอดแหจับปลางมกุ้งก้ามกรามที่บึงสำเภาลอยกันอย่างคึกคัก โดยทางอบต.เปิดจำหน่ายตั๋ว 100 บาท ต่อหนึ่งอุปกรณ์ใช้ยกยอทอดแห หรืองมกุ้งตั้งแต่เช้าถึงเย็น รายได้นำไปพัฒนาท้องถิ่นในรอบบึงสำเภาลอย ที่บริเวณบึงสำเภาลอย ตำบลโรงช้าง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านจำนวนมากได้เดินทางมาทอดแหจับปลา และงมกุ้งก้ามกรามที่บึงสำเภาลอยกันอย่างคึกคัก โดยทางอบต.โรงช้างได้เปิดจำหน่ายตั๋วจับปลาให้กับชาวบ้านที่สนใจ หนึ่งเครื่องมือต่อหนึ่งอุปกรณ์การประมง ในราคา 100 บาท อุปกรณ์ที่ใช้ 1 ยกยอ 2 ทอดแห 3 งมกุ้ง และ 4 ใช้เบ็ดตกปลา เปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นในบริเวณบึงสำเภาลอย ที่มีเนื้อที่กว่า 27 ไร่ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการปล่อยปลานานาชนิด อาทิ ปลานิล ปลานวลจันทร์ ปลายี่สก ปลาตะเพียน ปลาช่อน ปลาดุก ปลากา ปลาเนื้ออ่อน และกุ้งก้ามกราม จำนวนมากลงไปในบึง โดยวันนี้ได้จัดมีกิจกรรมจับปลาและกุ้ง หารายได้ไปพัฒนาชุมชนในรอบบึง ทางด้านนางสาวนิชุดา คุดสิงห์ ประมงอำเภอป่าโมกเล่าให้ฟังว่า กิจกรรมเปิดบึงสำเภาลอยให้ในพื้นที่ที่มีจำนวน 27 ไร่ ให้ชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงก็มาทำการประมงโดยใช้เครื่องมือเบ็ด ยกยอ แห และก็งมกุ้ง โดยเปิดขายบัตรในราคา 100 บาทต่อหนึ่งเครื่องมือ หากุ้งหาปลาได้ตลอดวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 17 นาฬิกา ส่วนรายได้ก็จะนำมาพัฒนาในชุมชนโดยรอบบึงสำเภาลอย ส่วนปลาที่ได้ชาวบ้านก็จะนำกลับไปเป็นอาหารที่บ้าน ซึ่งยังมีชาวบ้านที่ต้องการปลาและกุ้งสดๆ ไปทำอาหารที่บ้าน ต่างเดินทางมารับซื้อถึงที่ หลังจากเปิดบ่อให้ชาวบ้านทำการประมงแล้ว ก็จะปิดบึงห้ามจับสัตว์น้ำ เพื่อปล่อยให้เจริญเติบโตขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป